สบายดีหมดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งสถานีบ่อเต็นแขวงหลวงน้ำทาเนาะ อยู่ทางด้านหน้าของสถานีเนาะ ตอนนี้ก็กำลังเร่งหรือว่าฮีบฮ้อนในการก่อสร้างสถานีอยู่เขตนี้เนาะ อ่าซึ่งคลิปนี้ก็ถ่ายโดยอ่า ที เอส Studio หรือว่าต้า Studio เนาะก็ฝากอ่ากดไลค์กดติดตามช่องเราเนาะสำหรับแฟนเพจเนาะอ่าตอนนี้ก็กำลังมีการอ่าปูเปตงเนาะหรือว่าปูนอยู่ทางด้านหน้าของสถานีทางรถไฟบ่อเต็นนี่เนาะตอนนี้ก็กำลังบูรณะหรือว่ากำลังเทปูนปรับหน้าดินอยู่เนาะทางด้านนี้ก็จะเป็นการปลูกอ่าต้นไม้เนาะหรือว่าปลูกต้นหมากหยังใส่เนาะเป็นประดับประดาเนาะทางด้านนี้เนาะทางด้านหน้าเนาะมันก็จะเป็นแคมป์หรือว่าเป็นบ่อนพักของวิศวกรเนาะตอนนี้ก็กำลังมีการใส่แก้วหรือว่าอ่ามีการตกแต่งเนาะทางด้านหน้าเนาะอยู่เขตจุดนี้เนาะมีการเร่งฮีบฮ้อนในการก่อสร้างเนาะถือว่ายังมีการจะปูอ่าเปตงหรือว่าปูซีมังเนาะไปอีกเนาะโตอยู่ทางด้านหน้าของสถานีนี้เนาะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะกำลังมีการบูรณะอยู่เนาะตอนนี้เนาะการเร่งการก่อสร้างอยู่สำหรับสถานีบ่อเต็นนี่ก็มีการใส่แก้วแล้วก็อ่าปรับหน้าดินแปลงทางด้านหน้าอยู่เนาะตอนนี้เนาะตอนนี้ก็มีการใส่แก้วแล้วเนาะอยู่ทางด้านข้างเรานี้เนาะมีการใส่แก้วใส่หยังใกล้จะสำเร็จแล้วเนาะอยู่พู้นก็มีการปลูกต้นหมากเนาะประดับประดาอยู่ต่อหน้าสถานีเนาะตอนนี้ก็จะเป็นโซนในของสถานีอ่าบ่อเต็นแขวงหลวงน้ำทาเนาะยังมีการก่อสร้างอยู่เนาะตอนนี้ ກໍຖືວ່າສຳເລັດໄປ ອ່າ ຢ່າງຫຼວງຫຼາຍແລ້ວເນາະ ຢູ່ສະຖານີ ອ່າ ບໍ່ເຕັນນີ້ກໍຍັງມີການ ອ່າ ໃສ່ແກ້ວຢູ່ເນາະ ຫຼືວ່າຕິດເພດານຫັ້ນນະ ຕອນນີ້ ອ່າ ຄລິບນີ້ກໍຊິຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ.